สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยกับฝรั่งมาที่สวนอีกแล้ว
ทำไมต้องมาที่สวนอีกแล้ว <laughs> มันก็มาที่สวนอยู่แล้ว
สองวันฝนตกแข็งแรงไม่ได้มา การดูผักทำอะไร
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ฝนตกจ้าตกแห้งแห้งสองมือสามมือละจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผักจ้าบ่ได้เอาเบิ่งผัก เดี๋ยวเบิ่งผักว่าผักขึ้นหรือยังอะจ้า โอเคจ้าไปที่สวนนำกันจ้า
ป้าเนี่ย ลมดำเสียดอกไม้ของคุณ
โอ้ดอกไม้ดอกกุหลาบสีเหลืองออกดอกเต็มเลย
อย่าอู้สวย
สวยเนาะ
อย่า สวยสวย
ดอกกุหลาบสีเหลืองออกดอกเต็มเลยสวย
โอ้เมียคุณมา ดอกกุหลาบเล็กๆของคุณให้คุณด้วย
นี่อันอันนี้อันนี้อันนี้ต้นใหญ่นะนี่ซื้อมาใหม่ ขึ้นด้วยสีเหลืองสวยมากเลย อันนี้ซื้อซื้ออันนี้ซื้อมาปลูกใหม่จ้ะ โอ้แตกดอกแต่ตอนใดบ่ลูกบ่ได้มาสวนสองสามมื้อฝนตก
คนไทย อันนี้เป็นสวยกว่า กำลังชอบแบบนี้
ฝรั่งคนมักอะจ้ะ อันนี้แหวนซื้อมาซื้อมาปลูกจ้ะ ดอกอีหยังดอกคือเป็ดนี่
<laughs>
<laughs> โอ้ยสวยแบบไหนเนาะ ผักเพิกปลูกไว้เป็นยังไงเนี่ย
คนไทยมาเคลียร์คุณอยู่ยูฮู
ลงมะเขือจ้ะมะเขือเปาะจ้ะ โอ้บ่ตายจ้ะลงมะเขือเปาะไว้ ดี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 
ผมพริกอยู่ด้วย
ดีดีดี มะเขือเทศก็อยู่ โอเคเขือเทศอยู่
มาเคลียร์ฝรั่งอยู่
สวยแล้ว
ยังไม่ได้
ไปไปดูอะไรเราขึ้นอีกบ้างฝนตกเนี่ย โอ้ทั่วขึ้นจ้ะ บักทั่วขึ้นจ้ะบักทั่วพุ่มไหมจ้ะ ทั่วพุ่มบ้านเฮาอะจ้ะ โอ้ยแตงก็ขึ้นจ้ะ
แตงที่นู่นดับเบิล
โอ้ยแตงกำลังขึ้นงามแล้วจ้ะ ดีดีดีโอ้ผักบุ้งแหม่
<laughs>
ป้าดผักบุ้งที่แหวนปลูกมือนั่นแม่จ้ะพ่นน่ะ กำลังขึ้นงามเลยจ้ะ
คนไทย
ป้าดคนไทยฝรั่งว่า ผักบุ้งกำลังขึ้นงามเลยจ้ะ
ปัดพวกช่วยขนาดนี้
โอ้โหแหวนนึกว่าจะบ่ขึ้นขนาดนี้ แหวนหยอดหยอดว่านไปอะจ้ะป้าดเนาะฝรั่ง
อย่าปาด
ขึ้นดีมากเลยเนาะ
แต่ปักขนามาขึ้น
แต่ผักคะน้าไม่รู้หนาวตายมั้ง <laughs> ขึ้นนิดหน่อย
ปักขนา
ตอนเช้าจ้ะ แปดโมงเช้าจ้ะ พากันมาเบิ่งผักสวนอ่ะจ้ะ
<laughs>
เสียงนกกระเจ้าเจ้าเจ้าใหญ่เลย
แปดโมงเช้าทุกคน
โอ้บุ้งขึ้นงามมากคะน้าไม่ขึ้นเลยแต่ฝรั่ง
สวยขนาดนี้ฮะปากกานะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักบุ้ง
น้ำไม่ขึ้นเลย
ปิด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 เมียปิด ปิดปิดปิดให้กับ
ปิดไปต่อจ้ะ
ให้กับเป็นสวยปิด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 
ไม่คะน้าไม่ขึ้นเลยเนี่ย
ผักคะน้ามาขึ้นเป็นหนาว
คะน้าตายแน่เลยเนี่ยไม่ขึ้น โอ้แตงขึ้นได้เยอะเลย
แดงตรงคงขึ้นเยอะ ปวดทุ่มด้วย
อืม ดีมากเลย คะน้าไม่ขึ้นเลยเป็นไรไม่รู้
นี่ทุกคนแค่นี้ผักคะน้าพี่นี่ ไม่อยากขึ้น
คะน้าว่าขึ้นเลยจ้ะ ได้แค่นี้แหละจ้ะผักคะน้า น้อยเดียว เสียดาย
เสียอะไร
แค่นี้ นิดเดียว
ทุกคน ปีนี้ผักคะน้ามีนิดเดียวไม่ขึ้น คนไทยทิ้งเยอะๆเป็นเสียแล้ว
ทิ้งยาโอเค
อย่าทิ้งผักคะน้าด้วยเล็กๆที่ไม่ขึ้น
เอออันที่ไม่ขึ้นนั้นมันเขาเรียกมันแข็ง
เป็นสีเลี้ยงแล้วแข็งด้วย
ต้นมันแข็ง ต้นไม่ขึ้นแบบเนี้ย
บักษดาบักษดา ทำอะไรอยู่
เออทำอะไรอยู่วะสัน
ทำสะอาดผักคะน้า
ดึงหญ้าออกจากผักคะน้า หญ้ามันขึ้น
ทุกคนฝรั่งกับคนไทยมาตอนเช้าที่สวน
ยาแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า อากาศที่ดียังไม่เป็นร้อน สบายสบาย อาคนไทย
สบายสบายฮะ
อย่า มาเที่ยงร้อนร้อนตลอด
ฝรั่งเลยสบายคนไทยลำบากเนี่ย สะอาดหญ้าเห็นไหม
<laughs> โอ้คนไทย แต่แค่กินก่อน
ฝรั่งกินก่อนตลอดแหละ
ยาฮูถูกต้องนะครับ ทุกคน คนไทยปลูกกะหล่ำเต้ากับผักคะน้ารวมมิตร นี่ ทำรูใส่ข้างใน คาลำเต่า
คนผักก็ได้ อันปลูกกะหล่ำดาวจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวตัดผักคะน้ากินละวันนี้กะหล่ำดาวก็จะได้ใหญ่อะจ้ะ
ถูกต้องนะครับ
ได้บ่เสียพื้นที่เลยจ้ะ
มีเฮียมีมีอีก มีสิบต้น ฝรั่งรอคนไทยปลุกกะหล่ำดาวทุกคน
แต่ฝรั่งไม่ปลูกบ้าง
<laughs> ฝรั่งปลุกหลายหลายครั้งไม่กินสักอย่าง ไม่รู้เป็นอะไร แต่คนไทยปลุกเอง
แม่ปลูกไม่ขึ้นสักอย่าง
โอ้ผมพยายาม หลายหลายครั้งปลุกเองไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ไม่รู้เรื่อง มือมาเป็นมาไปตรงมารู้เป็นอะไร แต่หมายคนไทยปลุกแต่เราสวยสวยทุกอย่าง
ไทยเก่งแล้วล่ะ
คนไทยเก่งนะบหนึ่ง
อ๋อ
โอ้เก่งขนาดนี้ เสร็จแล้วทุกคน ปลุกกะหล่ำเตาแล้วเหรอ
มันฝรั่งมันเอาปุ๋ย ใส่ได้แปลงผัก เพิ่นสิปลูกไอ้ซูกินี่ของเพิ่นน่ะจ้ะ ปลูกซูกินี่อะ
ลูกซูชินี่
<laughs> ถ้าเรากินซูกินี่ฝรั่งได้จ้ะ <laughs>
ฝรั่งสามเทวปลูกซูชินี่ทุกคน
อากาศยามมื้อเช้าดีดีจ้ะสบายสบาย
หนักหนัก
<laughs> โอ้ยหนักกันหนักว่าสั่นว่าเวลาเมียหิวนะบ่เห็นหนักเลย
<laughs>
หัวล้อหัวล้อไปใส่ไปใส่
ยัง
เอาไปใส่
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
<laughs> อีหยังก็สั่น <laughs> หนักกันหนัก มันหนักว่าน้อยว่าเบาเอง เวลาเขาหิวนะเมียสู้ๆเมียสู้ๆเพื่อนเพิ่น ที่แต่ของอ่ะนะหนักกันหนักก็สั่น
ไม่ยากคนไทย เก่งขนาดนี้ ไม่คนไทยเก่งขนาดนี้ นกอะไรเมีย
มาบางสวนจ้ะแล้วมาปลูกผักพร้อมนิดๆน้อยๆจ้ะ ได้เมื่อบ้านละจ้ะ ต้นหอม ต้นหอมกินเบิดไปแปลงนึงอะจ้ะมองสลัดเนี่ยจ้ะ แต่ปลูกใหม่อะจ้ะสลัดก็เก็บไปกินละจ้ะปลูกหอมอีก มันตัวทากมากินนะจ้ะ ทากมากัดกินใบไอ้ ไอ้โคลาบี้ไหมจ้ะ กินใบออกเบิดเลยจ้ะ แต่ผักกะหล่ำสีแดงใบใบงามอยู่จ้ะ
อันนี้มีคลิปแค่นี้อันเดียว คนไทยกับฝรั่งมาเฉยๆที่สวน ปลูกผักนิดเดียวที่คนไทยปลูก แต่เดี๋ยวนี้กลับบ้านแล้วทุกคน ทำนั่งนิดเดียวที่สวนทุกวันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเป็นพอ
มาดูผักนิดหน่อยแล้วก็ปลูกผักกันแหละ
ต้องนะครับปลูกผักนิดเดียว
กลับบ้านละจ้ะ
กลับบ้านนะจ๊ะ
กลับบ้านนะจ๊ะเหรอสินะ
กลับบ้านนะจ๊ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมจ้ะค่ะเด้อเอาเบิ่งผักก็ซื้อจ้ะมันไม่คลิปจ้ะช่วงนี้แหวงกับบ่ค่อยลงคลิปพร้อมจ้ะ โอเคค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับเอิญครับทุกครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ฝรั่งพูดบ๊ายบาย